กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวรถกระบะมือสองของโอ๋ตอนเดียวนะครับ วันนี้มาเอาใจคนหารถกระบะเดิมๆไม่ตกแต่งอะไรนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลย มือเดียวป้ายแดง ใช้น้อยแบบนี้นะครับ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้เฉลี่ยตก ปีละไม่ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเลย ใช้น้อยมากๆครับ ส่วนใหญ่จะจอดซะส่วนใหญ่นะฮะ แล้วสภาพดีเดิมโรงงานทุกชิ้น ไม่เคยตกแต่งอะไร ไม่เคยซิ่ง ไม่เคยอะไรเลย เดิมจัดเดิมจ๋าเลย สวยแบบจึ้งๆ เพื่อนๆ ลองดูนะครับ คันนี้ผมแนะนำเลยนะ ราคาเพียงแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง ราคาเดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิป เพื่อนๆเลื่อนไปดูก่อนก็ได้ แล้วค่อยย้อนกลับมาดูรีวิวโอนะครับ มาดูกันครับ คันนี้เพื่อนๆจะได้รถที่เดิมทุกชิ้นส่วนนะครับ กระจังหน้าโครเมียมโลโก้อิสุขนาดใหญ่นะครับ สวยงามมากนะครับ โคมไฟเดิมจากโรงงานสีเงางาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มาจากเจ้าของเดิมเลยนะ เพื่อนๆคิดดูว่าอยู่มาสภาพแบบนี้ได้ต้องรักษารถจริงๆ แล้วใช้น้อยจริงๆครับ ตัวรถกับไมล์รถนี่เหมาะสมกันมากนะครับ ยางเพื่อนๆจะได้ปี สองพันยี่สิบห้า เลย ยางยังสภาพใหม่นะ เป็น Bridgestone Dueler All Terrain ตัวหนังสือสีขาวครับ สวยมาก ยางดอกสวยมากนะครับ แล้วเป็น Open Cab แคปเปิดได้นะครับ คันนี้สวยแนะนำนะ ราคาแจ้งท้ายคลิปผ่อนก็ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวรถความสูงเดิมนะ ไม่เคยยกสูงหรือโหลดต่ำนะครับ ได้สเปคเดิมโรงงานทั้งหมด เดิมจัดเดิมจ๋าเลยนะฮะ ด้านหลังมีกันชนท้ายมาให้นะครับ ผิวพรรณดูสวยงามนะครับ เงางาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆมาดูเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันหายากแล้วนะครับ มาดูครับ มาดูภายในกันบ้าง ภายในเนี่ย สะอาดสะอ้านครับเพื่อนๆ ล้างทำความสะอาดแบบนี้ โอ้โห ผมซักพรมซักเบาะหอมๆเลยครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูกันนะครับ ได้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก กุญแจรีโมท วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า Highlander แบบนี้ สวยๆแบบนี้นะ มีคันเดียวเลยครับ ผมว่า ไม่มีใครสวยกว่าคันนี้ไปอีกนะฮะ เพราะว่าคันนี้สวยจึ้งมากนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ ปิดแคปก็ปิดฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่เลยนะฮะ ออปชั่นครบๆนะครับ Highlander ยกสูง ยางใหม่ๆ ยางหล่อจริงๆนะฮะ มาดูห้องเครื่องยนต์กันบ้างครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบชัดเจนเลยนะ คันนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้เครื่องยนต์ดีเซล เป็น สองพันห้าร้อย ซีซี ครับ ปี สองพันสิบสอง คันนี้ประหยัดน้ำมัน ทนทานไม่ต้องเปลี่ยนสายพาน timing ครับ โครงสร้างหลักเดิมนะฮะ มาดูเพจก่อนครับ เพจเดิมโรงงาน หมุดเล็กๆแบบนี้นะครับ มีแต้มสีชมพูด้วย ล้วงไปเนี่ยหมุดสั้น แบบนี้เดิมแน่นอนนะครับ น็อตไม่ขยับทุกตัวเพื่อนๆลองดูนะครับ จนถึงน็อตที่แก้มแล้วก็น็อตที่ฝากระโปรง น็อตไม่เคยถูกการไขมาเลย ไม่เคยชนเกิดอุบัติเหตุ ถอดทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูฮะโครงสร้างต่างๆ พวกนี้สวยงามมากๆเพื่อนๆ ลองพิจารณากันดูนะครับ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง โอ้ตอนเดียวนั้นอยู่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ เพื่อนๆลองพิจารณากันดูนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ อ่าราคากันบ้างนะครับ คันนี้เนี่ยผมเสนอขายในราคาพิเศษครับ เป็นราคารถสวยได้รถเดิมโรงงานทั้งหมดนะ ไม่เคยตกแต่งอะไรเลย คนชอบรถเดิมๆ ไมล์แท้ๆเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง เฉลี่ยตกปีไม่ถึงวิ่งไม่ถึงหมื่นกิโลต่อปีนะฮะ แล้วพี่ได้ยางใหม่ๆนะครับ รถสภาพดีๆแบบนี้นะ จัดไฟแนนซ์ได้นะ ผมขอเสนอราคาแบบตัดใจขายเลยนะ คันนี้ขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆ ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ผ่อนแบบนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ เพียงท่านมีประวัติเครดิตดีนะ มีอาชีพชัดเจน ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ ครับ แล้วก็ถ้าอยากมาทดลองขับมาดูรถที่ตัวรถแบบนี้นะ ให้ปักหมุดมาที่โอ๋ตอนเดียวได้เลย อยู่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ ติดกับถนนใหญ่เส้น สามสี่ศูนย์ เพื่อนๆนะฮะ ผมอยากให้มาทดลองขับแล้วเพื่อนๆจะชอบนะครับ คันนี้ถือว่าผม ได้รถดีมาส่งต่อให้กับเพื่อนๆครับนะฮะ ลองดูนะครับ ฟิล์มเฟิร์มสวยงามหมดแล้วทุกอย่างสวยงามลงตัวมากๆนะครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ แล้วโอ๋ตอนเดียวยังมีรถอีกมากมายนะครับ ลองดูนะฮะ มานะครับ แนะนำกันมานะครับ สวัสดีครับ